18 ປີ ເປັນຕົວແທນເຜົ່າລາວ ເມືອງສາມັກຄີໄຊ ສົ່ງເຂົ້າປະກວດ. ຂໍຂອບໃຈ.
อันนี้ไตปลา
ນາງ ສຸກອຳພອນ
ไตปลาชุ่ม ไตปลามาจากสีชลนะครับ ไก่ทอดจากมหาชัย ปลาเค็มจากเพชรบุรี อร่อยนะ อร่อย เอาละ พี่น้องช่องเทพเอกชาแนลนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายการทำอาหารการกิน อาจจะมืดๆ หน่อย นี่มีไฟ เอาเริ่มกันเลย นั่นนะ นี่คือ ต้มหางหมูผักกาดดอง อาหารพื้นเมืองจากภาคใต้นะครับเนี่ย เรามาทำกินกัน ความอร่อย กินกับข้าวสวยร้อนๆ ครับ อร่อยดีอยู่ อันนี้ก็แกงไตปลา กินพอมีแรงทำงาน นี่ก็ข้างบ้านนะครับ ข้างบ้าน หลังบ้าน บ้านก็ผุหมดแล้ว พังจนหมดแล้ว มันแตกหมดแล้วนะ เนี่ย นี่ก็ เนี่ย พังจนหมดแล้ว พังหมดแล้ว ไม่มีเหลือแล้ว งงข้างหลังหลุดพังยุ่ยไปหมดแล้ว แตก เพราะว่าข้างบนเขา มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้างบนนะ มันแตกของมันเองอ่ะ มันนานเกิน นู่นน่ะน้ำมันไหลมาจากช่องนู่นน่ะ นั่นน่ะช่องนั่นน่ะ ไหลมา เนี่ยอันนี้หลุดแล้วนะนี่กระจกนี่หลุดหมดละ ไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูในห้องน้ำ นี่ห้องน้ำไปละ ไปละ นี่ห้องน้ำดูไม่ได้ละเละแล้ว เนี่ยน้ำจะไหลมาจากข้างบนนี่งู ตรงโน้นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นนะครับนั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นแหละมันจะไหลหลุดมาเนี่ยไอ้พวกนี้น้ำทั้งนั้นเลยเนี่ยเสียหมดละ เนี่ย นั่นน่ะบวมหมดละ บวมหมดละ บวมหมดละ นั่นน่ะพังหมดแล้ว ไม่รู้มันจะอยู่ในนานขนาดไหนพังหมดละ เนี่ย มีการบวมการอะไรหมดละ น้ำมันรั่วลงมาจากข้างบน รั่วมาจากข้างบนแจ้งไปก็ไม่มีคนมาซ่อมให้เขาบอกว่าซื้อกันแล้วเนาะ คานบนแตกหมดแล้วไม่รู้เมื่อไหร่มันจะร่วงโครมลงมา พยายามก็ไม่รู้จะรักษายังไงเนาะ อยู่กันไปครับอยู่กันไป ก็ว่ากันใหม่ กำลังหาบ้านหลังใหม่ ที่ว่ามันดูดีกว่านี้หน่อย ขอจบคลิปนี้เท่านี้นะครับผมสวัสดี ฮะ เปิดกัน ใช่ ไปแล้วป๋าโจ้ นั่นนะ นั่นนะ คานเกินแตกหมดแล้ว ดู เนี่ยไปหมดแล้วนะโดนรั่วน้ำรั่ว น้ำมันรั่ว เนี่ย อะไรพวกนี้จนไปจนหมดนะ แตก โอ้ผุ ดูผุ น้ำมันลง โอ้โห พี่น้องไง ตายแล้ว นี่ เห็นไหม โอ้ยนั่นก็ไปหมดละ น้ำรั่วจากข้างบนนั่นนะ ไม่รู้วันไหนมันจะร่วงโครมลงมา เนี่ยพวกนี้บวมจนหมดแล้วนะ บวมจนหมดละ นะ นั่นน่ะบวมหมดแล้ว ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะแตกหล่นโครมลงมา ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะหล่นลงมา เพราะมันแตกจนหมดแล้วเนาะ หล่นลงโครมมาครับ ข้างบนลงข้างล่างนั่งขี้แล้วก็หล่นตูมลงมาแหละ โอ้อันตราย อันตรายมากเลยร่วงลงมานั่นก็โอ้โหประเทศไทยเลยพี่น้องเลย อย่าให้เหลา ขี้เคอเต็มมือหมด <laughs> เอาละเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวก็ว่ากันใหม่ ดีครับ